สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่จ๋าช่อง The Galaxy วันนี้แม่จ๋าจะมาเล่าเรื่องสืบทอดคุณไสย เรื่องที่แม่จ๋าจะมาเล่านี้เป็นเรื่องของคุณจูน คุณจูนเล่าว่าฉันเป็นคนต่างจังหวัด บ้านของฉันจะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ ฉันจะทำงานอยู่ในตัวเมือง นานๆจะได้กลับบ้านที เรื่องนี้ฉันขอย้อนไปตอนยังเด็ก ฉันอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ คุณตา และน้องชายอีก2คน และบ้านที่ต่างจังหวัดของฉันจะมีอยู่2หลังอยู่ติดกัน หลังหนึ่งเป็นหลังที่พ่อกับแม่ฉันและน้องชายทั้งสองอยู่ ส่วนอีกหลังหนึ่งจะเป็นบ้านของคุณตา ซึ่งบ้านของคุณตาหลังนั้นจะเป็นสำนักที่ทำพิธีเกี่ยวกับการไล่ผี ทำคุณไสยมนต์ดำ เพราะคุณตาเขาจะมีวิชาอาคม ตัวฉันเองและน้องชายคนสุดท้องจะไม่ค่อยชอบไปเล่นที่บ้านของคุณตาสักเท่าไหร่ เพราะรู้สึกว่ามันน่ากลัว แต่น้องชายคนกลางมักจะชอบไปเล่นและนอนที่บ้านตาบ่อยๆ จึงทำให้น้องชายคนกลางสนิทกับตามากๆ พอมีชาวบ้านที่เขาถูกผีเข้า และได้พากันมาทำพิธีไล่ผีที่บ้านคุณตา น้องชายคนกลางก็มักจะไปแอบดูตลอด และฉันก็พยายามบอกน้องชายว่าอย่าไปที่บ้านตาเลย จะไปทำไม แกไม่กลัวผีหรอ ตอนนั้นน้องมันก็ไม่สนใจคำพูดของฉันเลย และก็ยังไปแอบดูการไล่ผีของตาอยู่เป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่ง พ่อกับแม่ก็ได้ไปงานศพที่ต่างจังหวัด และก็ได้เอาน้องคนสุดท้องไปด้วย ส่วนฉันกับน้องคนกลางต้องไปอยู่กับตาที่บ้าน ตอนนั้นฉันก็กลัวมาก ไม่ค่อยกล้าไปอยู่กับตาสักเท่าไหร่ แต่น้องคนกลางก็คะยั้นคะยอให้ไป น้องมันก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกพี่ พอเข้าไปที่บ้านของตา ตาก็ได้หาที่นอนให้ แล้วก็บอกให้พวกเราทั้งสองนอนอยู่ในห้องนี้ อย่าได้ออกไปเล่นซนที่ไหน ฉันกับน้องก็นอนเล่นอยู่ในห้องนั้น แล้วอยู่ๆก็มีชาวบ้านโดนผีเข้า น้องชายก็เลยออกไปดู ด้วยความที่ฉันกลัว ฉันเลยบอกน้องมันว่าไม่ต้องไป เดี๋ยวตาก็มาดุหรอก แต่น้องชายมันก็จะออกไปให้ได้ ตอนนั้นน้องมันก็วิ่งออกไป ฉันก็วิ่งตามน้องชายไปเพื่อจะให้มันกลับมาที่ห้อง ในขณะที่ฉันวิ่งไปตามหาน้องชายนั้น ฉันก็ได้เข้าไปผิดห้อง โดยที่ห้องนั้นมันมืดมาก ฉันก็ได้เอื้อมมือไปเปิดไฟ แต่ฉันดันไปจับใส่หม้อดินของตา และก็ได้ทำมันตก ผ้าที่ปิดฝาหม้อไว้ก็หลุดออก ด้วยความที่ฉันกลัวโดนตาดุ ฉันก็ได้เอาผ้าผืนนั้นมามัดปากหม้อและเอากลับไว้ที่เดิม แล้วฉันก็ได้รีบวิ่งออกมาเพื่อไปตามหาน้อง พอเจอน้องแล้วก็ได้พามันกลับมานอนที่ห้อง พอถึงวันที่พ่อกับแม่ของฉันกลับมา ฉันก็รีบกลับไปที่บ้าน และนั่นก็เป็นการนอนที่บ้านของตาครั้งแรกของฉัน และหลังจากนั้นฉันก็ไม่กล้าที่จะไปอีกเลย พอเวลาผ่านไป ฉันก็ได้เรียนจบ และได้ที่ทำงานอยู่ในตัวเมืองของจังหวัด ฉันเลยตัดสินใจที่จะรับงานที่นั่น และก็ได้ไปเช่าหออยู่ พอฉันทำงานได้สักพัก อยู่ๆ ฉันก็ล้มป่วยขึ้นมา ตอนแรกฉันก็เป็นไข้ธรรมดา พอไปหาหมอก็ไม่หาย และอาการของฉันก็ทรุดลงหนัก ตอนนั้นฉันก็ไม่กล้าที่จะบอกให้พ่อกับแม่ เพราะฉันกลัวว่าเขาจะเป็นห่วง เพราะตอนนั้นคุณตาก็ไม่สบายเหมือนกัน จนอยู่มาวันหนึ่ง คุณตาของฉันก็ได้เสีย แต่ฉันก็ไม่ได้ไปงานศพของคุณตาเลย เพราะตอนนั้นฉันก็ยังไม่หายป่วยดี อาการก็ยังแย่ แต่ฉันก็ได้ลาป่วยกับที่ทำงาน และก็ได้โกหกพ่อกับแม่ว่า ฉันลางานไม่ได้ พอหลังจากที่งานศพของตาผ่านไป พ่อกับแม่ก็ได้เข้ามาในตัวเมือง แล้วก็ได้แอบมาเที่ยวหาฉันที่หอพัก พอพ่อกับแม่มาเจอฉัน ในสภาพที่ฉันกำลังป่วย ทั้งสองก็ร้องไห้ พอได้เห็นสภาพของฉันดูทรุดโทรมอย่างมาก ฉันก็ได้ยอมเล่าความจริงให้พ่อกับแม่ฟัง พอพ่อกับแม่ของฉันรู้แบบนั้น จึงได้พาฉันไปโรงพยาบาลอีกที่หนึ่ง ที่เขาว่าดีนัก พ่อกับแม่ของฉัน พาฉันไปรักษาที่โรงพยาบาลไหนๆ ก็ไม่หายเลย หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ตัดสินใจ บอกให้ฉันไปขอลาออกจากงาน และพาฉันกลับไปอยู่ที่บ้าน พอฉันกลับมาอยู่ที่บ้าน น้องชายของฉันทั้งสอง ก็ได้เห็นสภาพของฉันที่เปลี่ยนไป น้องคนสุดท้องก็ร้องไห้เพราะสงสารฉัน แต่น้องคนกลางก็ดูแปลกๆ เพราะมันยิ้มดีใจที่ฉันกลับมา และมันก็ได้บอกให้ทุกคนไปที่บ้านตา รวมถึงฉัน เพื่อไปดูจดหมายที่ตาได้เขียนเอาไว้ก่อนที่จะเสียชีวิต ในจดหมายนั้นก็ได้เขียนเอาไว้ว่า ตาอยากให้ฉันสืบทอดคุณไสย เพราะตอนที่ฉันเด็ก วันที่ฉันไปนอนบ้านของคุณตา หม้อดินที่ฉันได้ทำตกนั้น นั่นเป็นหม้อสืบทอดทางคุณไสย ตาก็ได้บอกว่า วิญญาณที่อยู่ในหม้อนั้น จะเอาตัวฉันมาสืบทอดต่อจากตา เนื่องจากว่าฉันได้สัมผัสหม้อใบนั้นไป และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ฉันไม่สบายโดยไม่รู้สาเหตุ หลังจากที่ฉันสืบทอดคุณไสยต่อจากคุณตา อาการของฉันก็ค่อยๆดีขึ้น จนมาถึงทุกวันนี้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณจูนที่ได้นำมาเล่าให้ฟัง ถ้าหากว่าชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังเรื่องราวที่แม่จ๋าจะเอามาเล่านะคะ และหากใครอยากจะให้ทางช่องเล่าเรื่องราวแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนที่เจอมาในแชทนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ